สนับสนุนโดย Oppo เอฟ วัน เอส Selfie สไตล์ใหม่จาก Oppo Camera Phone
ปะทะความหอมประลองความซ่าใหม่ เอส Play Hawaiian Punch และ Grape Berry ร้อนนี้เท่านั้น
สวีตี้พิงพลัสความอ่อนโยนที่มาจากธรรมชาติ
อ่าวันนี้พอแค่นี้ ทุกคนกลับบ้านได้
นักเรียนเคารพ
ขอบคุณค่ะ
กลับก่อนนะเว้ย
มันเสือกลงมาทำแท้งวะแก หวัดดี
มีอะไร
ก็ เห็นแกหยุดไปตั้งหลายวันน่ะ แกเป็นอะไรมากไหมอ่ะ
ก็ดีขึ้นเยอะแล้วอ่ะ
แล้ว นี่ตามงานทันไหมอ่ะ
กำลังปั่นอยู่
มีอะไรช่วยก็บอกได้นะ
อืม
เออแล้วนี่ ที่แกป่วยอะพาว แกป่วยจริงปะวะ
แล้วทำไมถึงคิดว่ามันไม่จริง
อ๋อก็ แค่ถามดูเฉยๆอะ แล้วเรื่องแกกับครูพีอะ แกคิดจะทำอะไรอยู่อะ
คิดจะทำอะไร แกหมายความว่าไง
นี่แกไม่รู้เหรอ ตอนเนี้ยคนทั้งโรงเรียนพูดถึงแกกับครูพีนะว่าสนิทกันเป็นพิเศษ เขาเมาทั้งโรงเรียนเรา
ใครจะพูดอะไรก็พูดไปดิวะ ปากมันไม่ใช่หรอ ไอ้พวกปากมาก อ๋อ ฉันไม่ได้ว่าแกเสือกหรอกนะ แต่ไม่ต้องสนใจเรื่องของคนอื่นตลอดก็ได้ เอาตัวเองให้รอดเถอะ อ๋อ ฉันว่าแกอ้วนขึ้นนะ แต่ไม่รู้เท่าตอนอยู่โรงเรียนเก่าหรือเปล่า
อีพาว
เป็นไรอะคะ ทำไมวันนี้ทานน้อยจัง
เออ
เอ๊ หรือว่าแม่ฝีมือตก
อ๋อเปล่าค่ะพอดีว่าตอนเย็นนุ่นกินขนมเยอะอะค่ะ
กินเยอะระวังอ้วนอีกนะ ไม่เอานะ หนูจะอ้วนหรือจะผอมอะ นุ่นก็เป็นลูกที่น่ารักสำหรับแม่เสมอนะ ไม่ต้องไปใส่ใจเรื่องนั้นหรอกเนาะ
ค่ะ
งั้นกินข้าวอีกหน่อยนะจ๊ะ
เออพอดีว่านุ่นอิ่มแล้วอะค่ะ
เออเอาวางไว้นั่นจ้ะลูก เดี๋ยวแม่ไปล้างทีเดียว
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ นุ่น มีของมาส่งนะจ๊ะ วางไว้บนเคาน์เตอร์
ได้ค่ะ
ของอะไรเหรอคะ
เออพอดีว่า วันเกิดเพื่อนนุ่นนะคะนุ่นก็เลยซื้อของมาให้ค่ะ เดี๋ยวนุ่นขึ้นไปอ่านหนังสือนะคะ
จ้ะ
เป็นไงวันนั้นที่กูส่งไปอะเด็ดปะ
เฮ้ยโคตรเด็ดอะ
เด็ดใช่
เฮ้ย
อะไรวะ
ดูดิแม่งวาดรูปมึงด้วยแม่งชอบมึงว่ะ
โอ้โห มึงหุบปากไปเลย น้องนุ่นครับ สนใจจะไปเดทกับพี่สักแมตช์หนึ่งไหมครับ เดี๋ยวพี่จะเลี้ยงข้าวน้องนุ่นเอง ว่าแต่น้องนุ่นครับแดกช้างเข้าไปกี่ตัวถึงจะอิ่มล่ะครับ
อ้วนอย่างเงี้ยพี่ทีไม่รักหรอกนะคะ ถามจริงอ้วนแบบเนี้ยกินช้างเข้าไปกี่ตัว
เฮ้ยมันไม่ได้กินช้างเว้ยแต่ตัวมันแหละคือช้างเป็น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 
ไม่ดีอะ
ไม่ใช่ว่าเราไม่รักกันนะ เราอยู่แบบนี้ไม่ไหวแล้วอะ
คือแกจะบอกเลิกเราใช่ปะ
มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน เป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้